สวัสดีครับ พบกับช่องผีเข้าผีออกนะครับ ผีเข้าผีออกชื่อนี้ผมคิดไว้2เดือนที่แล้วแหละ ปัจจุบันผ่านมา2เดือนก็ยังใช้ชื่อนี้ได้อยู่เพราะฟอร์มมันก็เป็นแบบนี้จริงๆ คิดไว้ตั้งแต่ตอนที่โซชายังอยู่นะครับ ชื่อนี้ผีเข้าผีออกอะ่ะ ตอนนี้มายุคลาฟลังนิกก็ยังใช้ชื่อช่องนี้ได้อยู่ และคลิปนี้ก็เป็น EP แรก EP 1 ประเดิมด้วยนัดที่แมนยูตกรอบ FA ครับ แพ้คาบ้านดวลจุดโทษนะครับ ไอ้เรื่องดวลจุดโทษเนี่ย จะ ไม่โทษอีแลงกาเลย เพราะว่า มันจวนตัวแล้วอะมันคนที่7คนที่8แล้วอะเขาส่วนใหญ่เขาก็วางไว้อยู่แค่คนที่5คนที่6คนที่ถ้าสมควรเนี่ยรับความผิดไปเนี่ยก็คือทีมงานนักเตะสตาฟโค้ช ความผิดเนี่ยผมให้รังนิกนะ รู้ไหมให้ทายว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ผมให้แค่ 20% 20% เพราะอะไรรู้ไหม ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ผิดพลาดที่แท็กติก มีผิดพลาดตรงที่ อาจจะเปลี่ยนตัวช้ามาเปลี่ยนตอนนาที80กว่าแล้วแรดฟอร์ดมันเล่นไม่ดีก็ ยังปล่อยให้มันเล่นอยู่แต่อีกในหนึ่งก็คือ มันไม่มีตัวเปลี่ยนแล้วครับเกมลุกอะลินการ์ดไม่อยู่ กรีนวูดย้ายทีมไปอยู่ ราชทัณฑ์ FC <laughs> แล้วก็มาซียาวก็ปล่อยไปคาวานี่ เจ็ตแลก มันก็เข้าใจได้อะแต่ เขาเรียกว่า มันมีมาต้าคนเดียวอะไอเรื่องเนี้ย พูดยากอะข้ามไปแล้วกันอีกอย่างหนึ่งคือซานโช อาการมันเจ็บแล้ว ยังจะฝืน ให้เล่น แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ไหวไม่รู้ว่าอาการเป็นไงบ้างเนี่ยซานโช พอเนี่ย เห็นผลเลยเอฟเฟกต์ที่ปล่อยนักเตะขาออกไปแล้วไม่ซื้อขายเข้ามาแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุกรีนวูดอีก จริงๆนะ มันต้องเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนาที90กว่าแล้ว เรื่องซานโชเนี่ย รังนิกคุณรับไป 20% อีก 80% เนี่ย โทษทั้งทีมเลยครับ ทั้งทีมแมนยูเลย คนที่จะผิดน้อยที่สุดเนี่ย ผมคิดว่าเป็น ดีนเฮนเดอร์สันนะ เพราะว่า ไม่ค่อยได้เซฟเลย มีแบบ นิดเดียวอะครึ่งแรกไม่ได้เซฟเลยมาได้เซฟครั้งแรกครึ่งหลังนี่เอง แล้วแมนยูเนี่ย ระดับทีมมิดเดิลโบนะเว้ย ทีมจากแชมเปี้ยนชิพนักเตะแมนยูรับค่าเหนื่อยเท่าไหร่ เกมเนี้ยจะบอกว่าติดประมาทไม่ใช่เลย รังนิกเอาแน่นอนส่งตัวจริงลงไป แล้วแมนยูไม่ได้มีดาวรุ่งครึ่งทีมนะนัดเนี้ยตัวจริงเกือบทั้งหมดเลยนะแมนยู แล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นเนี่ยนะ ไม่รู้ว่า มันเป็นโรคชนิดใหม่หรือเปล่า จ่ายเสีย มันจ่ายเสียกันทุกคนเลยมันมีคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อย มันเป็นโรคติดต่อในทีมแมนยูหรือเปล่า ต้องตรวจ ATK ไหมว่าใครเป็นคนนำเชื้อโรคนี้เข้ามาเพราะมันติดกันไปทั้งทีมแล้วอะ จะมาเริ่มจากภาพรวมนะของแมนยูเนี่ย ครึ่งแรกนี่โอ้โหยิ้มแป้นเลยสบายใจแล้วโอ้โหวันนี้แมนยูไหม มีโอกาสยิงเยอะ แต่ว่าจบไม่คม บอลเซตตรงกลางนี่ เซตง่ายเลยไม่ใช่แมนยูเล่นดีนะ นักเตะมันห่างชั้นกันเกิน แม็กโทลากบอลขึ้นมาพาบอลจากกลางเข้ามา แบบ แดนกลางเนี่ยผ่านฉลุยไปถึงกองหน้า กองหน้าไปเล่นจ่ายกันเสีย หรือว่าจังหวะสุดท้ายจบไม่คมอย่างจังหวะแรกเนี่ยที่บรูโน่ ซานโชยิง ติดชนเสาหรือติดเซฟมั้ง แล้วบรูโน่ซ้ำข้ามคาน อ่ะจังหวะแรกเปิดมาเฮ้ยได้ลุ้นเว้ยต้นเกม <coughs> ต่อไปจังหวะจุดโทษของโรนัลโด้ คือ ทำไมโรนัลโด้รู้สึกแปลกๆนะเกมเนี้ยเดี๋ยวค่อยพูดถึงแต่จุดโทษอะโอกาสผิดพลาดอะมันเกิดขึ้นได้แต่โรนัลโด้ก็เป็นคนที่ยิงจุดโทษชัวร์ที่สุดและในทีมอะ แต่ก็มาผิดพลาด ยิงออกไป โอกาสแมนยูก็มาอีกโอกาสของบรูโน่ ก็ ทิ้งโอกาสทองไปแล้วก็มาได้ประตูจากซานโช เนี่ยมันเป็น จะบอกว่าสิ่งดีสิ่งเดียวยังพูดไม่ได้เต็มปากเลยนะ บอลมันเริ่มจากการ สวนกลับอ่ะมันไม่ได้เซตเกมนะ ลูกเนี้ยที่ได้ประตูอ่ะบ็อกบาตัดบอลได้ จ่าย ให้บรูโน่บรูโน่จ่ายให้ซานโช ซานโชลูกนี้ก็ชมว่ายิงดีเพราะมุมมันแทบไม่เหลือแล้วแต่ก็ยิงยัดเข้าไปแล้วก็เข้า โอ้โหพอซานโชยิงเข้าไปเท่านั้นแหละ แบบโอ้ คิดเลยว่า ขนมแล้ว วันเนี้ย เดี๋ยวประตูที่2อ่ะเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ขนาดว่าแฟนบอลยังประมาทเลยอย่างผมเนี่ย ประมาทแล้วว่าโอ้โบโลไม่มีอะไรแล้ว นักเตะก็เหมือนกัน นักเตะมันก็คิดเหมือนกันว่าเอ้ยจังหวะนี้กูยิงไม่ได้ เดี๋ยวจังหวะหน้าก็มีอีกก็ยิงไป มันรู้สึกได้ถึงความไม่เน้นน่ะไม่เน้นใน การจ่าย ไม่เน้นในการจังหวะพื้นที่สุดท้าย คือมึงเล่นด้วยกันมา 2-3 ปีแล้วนะมึงไม่ได้เพิ่งมาเล่นกันเดือน2เดือน ทำไมมันดูไม่เข้าใจกันเลยมันไม่เหมือนทีมใหญ่ทีมอื่นที่เขาเล่นกัน ดูเข้าขารู้ใจ บางทียังไม่เห็นเลยนะแต่รู้ว่าเพื่อนมันต้องมาแน่มันจ่ายก่อนเลยว่าอะ โรเบอร์สันก็มาคอสมาเปิดตรงนั้นจริงๆเทนก็มาเปิดเนี่ย หรือเชลซีก็ได้ ทีมใหญ่แมนซิ มันทำแบบเนี้ยเข้าเล่นกันเข้าขารู้ใจหมดยกเว้น แมนยู เหมือน มึงเพิ่งรู้จักกันอะ หรือบางทีวิ่งทับลายกันเองมั่ง หรือ จังหวะทำชิ่งกันอยู่ใกล้ๆอ้าวจ่ายหลุดเฉย โหคือเกมเนี้ย ข้อดีมันมีน้อยมาก ที่แมนยูเล่นดีนะก็เพราะว่าความต่างของทีม ความต่างของชื่อชั้นนักเตะ แต่ที่ แมนยูแพ้เนี่ย ผมว่าสิ่งหนึ่งคือความประมาทและเรื่องใจ มันมีผลนะเพราะว่า พอครึ่งหลังเห็นว่าแมนยูมีโอกาสแล้วทำไม่ได้ มิดเดิลโบก็เริ่มจะมีแรงเริ่มจะมายิงครั้งแรกให้ดีนเซฟและโอกาสมันก็มาเรื่อยๆ จากโบโล แต่มันยังไม่ได้ลุ้นแบบถึงแบบ ต้องกังวลอะไรแต่ แมนยูก็ยังมีโอกาสอยู่ จนมาเสียประตู ตอนประมาณนาที68มั้ง คือกำลังจะนอนแล้วผมอะ เพราะก่อนที่จะเสียประตูแมนยูก็ยังบุกได้อยู่ทิ้งขว้างโอกาสทองไปคนนู้นคนนี้มั่ง พอเนี่ยโดนยิงปุ๊บ หลังจากนั้น โอ้โหแมนยูช็อตไปพักหนึ่งเลยอะ พาบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายไม่ได้เลย แล้วก็มาเปลี่ยนป็อกบาพอป็อกบาออกไปรู้สึกว่ามิติเกมรุกแมนยูมัน จำกัดขึ้นอะถ้าป็อกบาวันเนี้ยก็ ชมว่ามัน ทำได้ดีในการ comeback มาในรอบ3เดือนอะ หรือว่าอาจจะ บอกว่าคู่แข่งอ่อนชั้นเกินไปเลยไม่ได้สร้างความอันตรายให้ป็อกบาแต่ป็อกบาก็ยังเสียบอลอยู่แต่เรื่องเสียบอลเนี่ยมันเป็น basic ของทีมแมนยูและใครแม่งก็เสียเหมือนกันอยู่ที่จะเสียมากเสียน้อย แต่ป็อกบามิติเกมรุก กลับมาแล้วช่วยแมนยูได้เยอะว่ะเดี๋ยวต้องดูในพรีเมียร์ลีกว่ามันจะสามารถเล่นแบบนี้ได้อยู่ไหมพอป็อกบาออกไปเอาเฟสเข้ามาโหทีนี้หายเลยเฟสเข้ามาแทนป็อกบานี่ ช่วยเกมรุกอะไรไม่ค่อยได้อะ มีจังหวะ ได้ยิงก็ยิงออก มีจังหวะใครเปิดนะ เฟสเปิดให้ใครเนี่ยแหละ นั่นแหละมีจังหวะที่ดีจังหวะเดียว อีเลงก้าปะอีเลงก้าได้มงเฟสเปิดให้อีเลงก้าได้มงแต่อีเลงก้า มันดาวรุ่งอะ มันกดดันนะจังหวะนั้นอะมันเอาแค่โดนบอลแต่มันไม่ได้เน้นขนาดว่าเฮ้ยต้องเอาทิศทางตรงนี้ตรงนี้นะ แล้วก็โอกาสเนี้ย ที่น่าเสียดายที่สุดคือ จังหวะที่บรูโน่ โล่งๆแล้วจังหวะนั้นอะ มัน 100% อะ มันต้องเข้าไปจังหวะนั้นอะ มันไม่ใช่ว่าแมนยูมันมีดวงหรือว่าโบโลดวงแข็งนะเพราะโอกาสที่ได้มาเนี่ย30กว่าครั้งโอกาสยิง เข้ากรอบ9ครั้ง ทำประตูได้แค่ลูกเดียวอะ มันไม่ใช่ว่า มิดเดิลโบดวงดีแล้ว แมนยูมึงเล่นไม่ละเอียดแล้วอย่างเงี้ย จังหวะนั้นมันโล่งอ่ะ มันไม่มีความจำเป็นเลยที่ต้องวอลเล่อะไรเงี้ยนั้นนะ คือยิงเล่นทางอ่ะแค่นั้นแหละแปรธรรมดาก็เข้าแล้วจังหวะนั้นอ่ะ โอ้โหบรูโน่จะวอลเล่ เรียบร้อยบอลชนเสาแบบ คือ ช็อกอะคือเนี่ยเกาหัวจน ผมจะร่วงแล้วอะดูแมตช์เนี้ยนะ พอหลังจากนั้น ทุกคน ช็อตอีกแล้ว หลังจากที่บรูโน่ ทิ้งโอกาสทองนั้นไป แล้วก็ เริ่มกลับมาตั้งเกมได้อ่ะเริ่มมีความหวังไว้ช่วง 80 นาทีสุดท้าย เริ่มกลับมาบุกได้เริ่มมีโอกาส วันนี้ คนที่ ต้อง ตำหนิหนักๆเลยผมว่า เป็นดาโล บรูโน่ โรนัลโดจังหวะที่ดีอ่ะมันมีแต่ความรู้สึกผมคือบรูโน่กับโรนัลโดมันโวยวายกันเอง มันทะเลาะกันเองอ่ะ มันต่างคนต่างไม่พอใจอ่ะ ส่วนดาโล กับลูกชอ เปิดแย่พอกัน ดาโลเปิด10ครั้ง จะเข้าเป้าประมาณ 2-3 ครั้งที่เหลือเปิดออกหมดเลยดาโลลูกชอก็เหมือนกัน เปิดออกเปิดเกิน แล้วก็ คนที่เงียบที่สุดในสนามก็คือ แรชฟอร์ด ทั้งที่วันนี้ บอลหลังลายที่ โอกาสของแมนยูที่ทำได้มันเยอะนะเหมือนเขาเล่นกันรวมอะ แรชฟอร์ดก็มีโอกาสอยู่ แต่ก็ตัดสินใจไม่ดีเหมือนเดิม จังหวะควรจ่าย มึงก็เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง จังหวะยิง มึงไม่ยิง มึงจ่ายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จังหวะดื้อ จะล็อกหลบ จะหลอกเขา เรียบร้อย จอดตั้งแต่คนแรก คนแรกยังไม่ผ่านเลย ต่อไป ไล่มานี่เหลือใครอีก แม็กโทวันนี้ทรงๆว่ะ เพราะว่ามันต้องไปเล่นเบอร์6ในตำแหน่งที่มันไม่ถนัดทั้งที่มันถนัดเบอร์8แต่ก็ทำหน้าที่เบอร์6ได้ดี หรือ เขาปล่อยให้แม็กโทเล่นง่ายก็ไม่รู้นะ ตรงกลางเขาไม่เพสเลยอ่ะ เขาแพ็คอยู่แดนหลังแม็กโทเลย ดูโดดเด่นพาบอลขึ้นมาตะลุยขึ้นมาได้ ก็ จบ 90 นาที ทดเวลา พอเข้าช่วงทดเวลาเนี่ย เริ่มมาแมนยูก็มีโอกาสอีก แต่ก็ทำไม่ได้อีก แล้วก็ซานโชเจ็บ เปลี่ยนมาต้าลงมา มันก็ ไป คือเผาเวลาไปเรื่อยอ่ะ คือ นักเตะมันเหมือนแบบถอดใจแล้วอ่ะ แรงก็หมด ใจก็ไม่สู้แล้ว ฮึดไม่ขึ้นแล้ว พอมายิงจุดโทษ คิดในใจเลยภาพของวันที่แมนยูเจอ บียาร์เรอัลนัดชิงแม่งตามหลอกหลอนเลย แล้ว ฝั่งเขาได้เป็นคนยิงจุดโทษก่อนอีก อันนี้ไม่รู้ว่า คุยกันยังไงนะว่าแม็กควาย บอกให้เขาเลือกก่อนหรือว่าเขาขอเลือกก่อน แต่พอจุดโทษเนี่ย บอบูจะพูดบ่อยมากว่า คนที่ยิงก่อนได้เปรียบ เพราะคนที่ยิงตามเนี่ยมันได้แค่ตีเสมอมันไม่ชนะ ความกดดันมันมีมากกว่า คนยิงก่อนเนี่ยได้เปรียบ แล้วก็อัตราเปอร์เซ็นต์คนที่ยิงก่อน ทีมที่ยิงก่อนและชนะก็สูง ประมาณ 70% ได้ อ่ะ <coughs> แต่ทุกคน <coughs> ก็ยิงดีมากนะ แต่ละคนที่ ยิงจุดโทษ ไม่ว่าจะฝั่งแมนยู ฝั่งเขาก็ ยิงคมอ่ะ พอมาถึงคนที่8เป็นอีแลงกา ตอนนั้นเนี่ยผมคิดในใจเลยว่า อีแลงกา บูกาโยซาก้า ดาวรุ่งเหมือนกัน ต้องมาแบกรับความกดดันมหาศาล คิดแล้วว่า หรือว่าอีแลงกาแม่งจะยิงไม่เข้าวะ คือ ใจมันกลัวไปแล้วอะ แล้วก็ลุ้นอยู่ แล้วก็จริงด้วย คือคนอื่นเนี่ยนะ 7 คนที่เหลือ ผมรู้สึกว่า เอ้ย มึงยิงได้ มึงเข้า มึงเข้า มึงชัวร์ พออีเลงกาเดินออกมา โอ้โห ไม่ชัวร์ ไม่มั่นใจอ่ะ แล้วน้องมันก็ ยิง เขาเรียกว่ายิงเบาไปอะ ไม่ได้ไปทิศทางเลยอะ แต่ไม่โทษ รุ่นพี่ ในทีมก็มาปลอบใจว่าไม่เป็นไร แต่ รุ่นพี่เนี่ยแต่ละคนเนี่ย ทำไมมึงไม่คิดว่ามันไม่ควรมาถึงการยิงจุดโทษอ่ะ มึงประมาทไงเหมือนวันเจอยังบอยเลยก่อนที่วันบิสก้าจะมาโดนใบแดงเนี่ยโหเล่น ชิลนำแล้วจะยิงเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่เน้นเลย เห็นว่าทีมมันต่างระดับเห็นว่าตัวเองเล่นง่าย แต่ละคนน่ะ เนี่ยมันพูดแล้วมันก็เนี่ยเอามือเกาหัวเอามือตบหน้าผากแบบก่ายหน้าผากว่าโหอะไรวะเนี่ยแมนยู ไปลุ้นแชมป์ เดี๋ยวบอลถ้วยอะนะมันตกมา2ถ้วยแล้วรอบแรกตบ เฮ้ย ไอลีคัพตกรอบแรกแล้วก็ FA ครับตกรอบที่4มันแบบ แล้วต่อไปเจอแอตมาดริด คือรังนิกเนี่ย ไม่สามารถรันผลงานได้แบบสม่ำเสมอแบบชนะ3นัดติดอันนี้ชนะ2นัดติด แล้วก็ เสมอไม่ก็แพ้มันก็จะเป็นลูปอย่างเงี้ย ลูปแบบ เหมือนลูปโซชาเลยว่ะ ปัญหาจริงๆของแมนยูนี่มันเยอะมากเลยนะไล่ตั้งแต่ข้างบน บอร์ดบริหาร ไอเกลซัว แล้วก็ ทีมบริหารต่างๆเนี่ย มันก็ไม่ได้มืออาชีพอ่ะมันไม่ใช่คนฟุตบอลเหมือนทีมใหญ่ทีมใหญ่ๆเขาทำอ่ะอันนี้ตั้งจอห์นเมอร์เทอร์อย่างเงี้ย ดาเลนเฟลเชอร์ ต่อมา ก็มาเป็นที่ นักเตะอีก นักเตะติดประมาท เล่นไม่ละเอียด ลองสังเกตดูเป๊ปดิ เป๊ป มันสั่งลูกทีมมันนำกี่ศูนย์ 4-5-0 มันยังสั่งให้ลูกทีมวิ่งสู้ยิงอยู่เลย หรือ ตอนที่เจอกับแมนซิเนี่ยแมนซิลิเวอร์พูลอะลิเวอร์พูลนำก่อน2รอบ แต่ ลูกทีมของเป๊ปมันก็ยังนิ่งอยู่ที่ตามตีเสมอได้ ก็คิดดูว่า เนี่ยความต่างของนักบอลแล้วก็ความต่างของโค้ชอะ กับทีมลุ้นแชมป์เนี่ยแมนยูอะ ยังห่างอยู่เยอะเลย เหลืออยู่2ถ้วย FA ครับตกไป เหลือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจอแอตมาดริด คือไม่หวังอ่ะ พูดตรงๆเลยว่าปีเนี้ย แมนยูจบมือเปล่าแน่นอน หรือถ้ามันคำพูดของผมไม่จริงเนี่ยนะ ก็ขอให้มันไม่จริง <laughs> ก็อยากให้แมนยูมันได้แชมป์อะ แต่ว่าถ้าพูดตามความเป็นจริงมันห่างเยอะจากแชมป์อะ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เสือสิงห์กับทิงแรดทั้งนั้น นี่ก็เจอแอตมาดริดต่อให้ปีนี้เขาฟอร์มไม่ดี แต่ระบบการเล่นเขาก็ยังมีอยู่ความเข้าใจของนักเตะ ความเข้าใจของโค้ช และความใจสู้ความฮึดอะ ของแอตมาดริดอะมันมีอยู่ แต่กับแมนยูเนี่ย ผีเข้าผีออก วันไหนเล่นดีก็โอ้โหดีใจหายเลยวันไหนเล่นแย่ก็แย่แบบเหี้ยๆเลย แบบ เซ็งอะ คลิปแรก แทนที่จะได้พูดถึงความรู้สึกดีๆของเกมนี้นะ มีแต่ความรู้สึก ที่มันแย่ ความรู้สึกที่ ปวดหัว เกาหัว ปวดหัวไปหมดอะ ตอนเนี้ยในทีมแมนยู เดี๋ยวก็อีก3วัน เดี๋ยวมาเจอกัน เจอกันใหม่นะ คลิปหน้า คลิปนี้ก็เท่านี้แหละ คลิปแรก แบบ สุดๆแล้ว เซ็งสุดๆแล้วอะ เจอกันคลิปหน้าครับ ถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องผีเข้าผีออกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ